สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ nana จะชวนเพื่อนๆมาทำแกงหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ เป็นแกงกะทินะคะ มาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ วันนี้พี่ nana ใช้เป็นหน่อไม้ต้มนะคะ เป็นหน่อไม้สดค่ะ เอาไปต้มแล้วหั่นเป็นฝอยๆแบบนี้เลยค่ะ ประมาณ 400 กรัม หรือว่า 1 ชามแบบ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆกะเอาก็ได้ค่ะ เนื้อไก่ค่ะ ประมาณ 250 กรัม ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรสค่ะ พริกแกงแดงนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าหมดค่ะ วันนี้ใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ ใส่เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็โหระพานะคะ มากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา วันนี้ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ น้ำเปล่าค่ะ ไปลงมือปรุงกันเลยจ้า พี่ nana เปิดเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่หัวกะทิลงไปประมาณหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาพริกแกงของเราลงมา ผัดให้หอมก่อนค่ะ ใส่ลงไปตอนที่กะทิยังไม่ต้องร้อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ ยีพริกแกงของเราให้เข้ากับกะทิก่อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนก่อนนะคะ ผัดพริกแกงของเราให้หอมก่อนเลย พริกแกงของเราเริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเติมหัวกะทิลงไปได้เลยนะคะ ใส่ให้ท่วมไก่เลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึง เดี๋ยวให้เนื้อไก่เราเริ่มสุกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ หน่อไม้ลงไปนะคะ ตอนนี้ใช้ไฟกลางๆนะคะ เคี่ยวเนื้อไก่ของเราให้สุกดีก่อนนะคะ เนื้อไก่เราเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราเคี่ยวไปประมาณ 15-20 นาทีนะคะ พี่อานาว่าสุกดีแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ของเราลงไปเลยจ้า หน่อไม้ของเราสุกอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเคี่ยวนานค่ะ เคี่ยวนานตรงเนื้อไก่นี่แหละค่ะ รู้สึกแห้งไปเดี๋ยวเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวให้เดือดอีกทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลใส่ลงไปประมาณ1ช้อนก่อน น้ำปลาสัก2ช้อน แล้วเดี๋ยวมาชิมรสดูก่อนนะคะ แล้วเราถ้าไม่พอค่อยเติมเพิ่มค่ะ เพราะว่าพริกแกงเราก็มีรสชาติอยู่แล้วด้วยเนาะ เดี๋ยวให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาชิมรสชาติว่าจะเติม เค็มอีกไหมหวานอีกไหม เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดูก่อนนะคะ ว่าเราต้องเติมอะไรอีกไหม พี่อานาขอเติมเค็มอีกนิดนึง เพื่อนๆต้องชิมก่อนนะคะ ค่อยเติม เพราะว่าพริกแกงที่เราใช้บางที รสชาติไม่เหมือนกันนะคะ เติมเค็มแค่นิดเดียวพอค่ะ เติมเค็มไปอีก1ช้อน แล้วก็เดี๋ยวใส่ พริกเลยค่ะ ใส่พริก ใบมะกรูด โหระพา เดี๋ยวคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า แกงหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงกะทิหน่อไม้ใส่ไก่ของเรา หอมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ น่าแซ่บมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ